สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำภารกิจ ชาเลนจ์ คุกกี้ผู้รักษามิติเวลาครับ เริ่มเกมมาครับ นี่ก็เป็นอันติของเจ้าคุกกี้ผู้รักษาเวลานะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอตัวขวาที่ผมกดที่มันเป็นตัว ไอลูกกุญแจเนี่ย ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างครับ ผมก็ ไม่ค่อยได้แบบ รู้อะไรขนาดนั้นครับ คือแบบผมไม่ได้เก่งไม่ได้รอบรู้อะไรแบบไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะก็ ไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรฮะ รู้แค่ว่าเราต้องเล่นๆไปนะฮะ เพื่อที่จะได้คะแนน สูงที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับ โอเคครับ เมื่อสีเขียวครบแล้วครับ เหมือนจะเป็นการพุ่งพร้อมทำลายสิ่งกีดขวางอะไรสักอย่างนะครับ เอการ ที่จะได้คะแนนเยอะ มันก็มีปัจจัยบางส่วนนั่นก็คือไอ้คุกกี้อัปเกรดคุกกี้นะครับ อัปเกรดสัตว์เลี้ยง อัปเกรดสมบัติก็เป็นส่วนครับ เพราะว่า จะให้ค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับ เมื่อค่า อี เอ็กซ์ พี ไอ้ครบที่กำหนดนะครับ เลเวล ของเราจะเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งเมื่อเลเวลเราเพิ่มนะครับ คะแนน คะแนนเยลลี่เราก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยฮะ แล้วก็ไอ้การอัปเกรดคุกกี้ หรือสัตว์เลี้ยงบางตัวให้เท่ากันนะครับ จะทำให้ได้ ทำให้คะแนนไอ้พวกเยลลี่หมียักษ์เยลลี่ไอ้สีเหลืองเยลลี่ หมีสีชมพูอะไรคะแนนเพิ่มฮะ การอัปเกรดคุกกี้เท่ากัน เวลเท่ากันก็มีส่วนนะครับ สัตว์เลี้ยงด้วยเอ่ยอะไรนะครับ มีปัจจัยหลายอย่างนะฮะ ส่วนที่ผมเอมาทำคลิปนี้ครับ คลิปคุกกี้รันนะฮะ ที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่า ผมเอลงคลิป Block Story ไปแบบเกม Block Story หลายรอบแล้วฮะ ผมก็เลยอยากมาลงคลิปเอ Cookie Run บ้างครับ ก็เป็นเกมที่ผม เล่นถนัดอยู่นะครับ ก็ก็เลยอยากจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ แบบมีแต่ Block Story แบบ อย่างเดียวนะครับ ก็เลยเอาเกมอื่นมั่งนะฮะ จะได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ แล้วก็ผมก็อยากลงคลิปนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็ เหตุผลที่ผมกลับมาเล่นนะฮะ คือตอนนั้นเนี่ยผม คือคือผมไม่ได้เล่นมานานครับ คือที่แน่ครับ ปีนี้ผมเพิ่งมาเล่นเลยนะครับ ปีที่แล้วก็น่าจะเล่นอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าเล่นหรือเปล่า แต่คือเล่นไม่นานนะฮะ แล้วก็เพิ่งโหลดกลับมาเล่นอีกครั้ง ปีนี้นะฮะ ก็มีปัจจัยหลายอย่างครับ นั่นคือพื้นที่มันเยอะมาก แล้วแบบ คือว่ามันมีตอนนั้นเนี่ย มัน อัปเกรดแบบบ่อยมาก แล้ว แล้วแบบ แบบ แล้วมันทำให้แบบเสียเน็ตไปเยอะนะครับ คือ คือตอนนั้นผมยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับแบบอินเทอร์เน็ตแบบโปรเน็ตแรงแบบเน็ตไร้ขีดจำกัดนะครับ ผมก็เลยแบบไม่รู้นะ ผมก็เลยแบบ ลบเกม Cookie Run ทิ้งไปครับ เพราะว่ามันกินพื้นที่เยอะ แล้วมันก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการ ไออัปเดตตัวเกมหลายครั้ง ผมก็เลย ลบทิ้งไปเลยดีกว่าครับ คือมันเปลืองเน็ตมากครับ คือ ยังไม่ได้ใช้โปรเน็ตไร้ขีดจำกัดนะฮะ พอมาใช้แล้วก็ ก็เล่นได้เรื่อยๆฮะ แต่อนาคตไม่รู้ว่าผมจะ เล่นต่อหรือไม่เล่นต่อก็ดูอีกทีนะครับ อันที่จริงมันมีคลิป Cookie Run มานานแล้วครับ ตั้งแต่ปีหรือสองปีที่แล้วครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ครับ แล้วที่สำคัญนะครับไอ ช่วงนี้นะครับไอ เกณฑ์คะแนน Breakout มันก็ยากมากครับ คือมีอันเดียวที่ผมได้สายรุ้งก็คือ ไอด่านโจรสลัดนะฮะ ไอนอกนั้นก็ประมาณระดับ Diamond ห้า Diamond สี่ฮะ ก็ยากครับ แต่ถ้าพวกที่แบบติด top ระดับประเทศระดับโลกนะครับ มันก็ ไปถึงสายรุ้งได้ชิวๆนะฮะ นี่คือ top ระดับ เปิดตัวระดับ โลกนะฮะ อันนี้คือ ชาเลนจ์คุกกี้ตัวนี้นะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย